บอกว่า ต้องอำนวยความสะดวก <laughs> ต้องอำนวยความสะดวกให้สมณเณรบัณฑิต บรรลุธรรมให้ได้นี่ แล้วก็เรียกท้าวจตุรเทพมาเลย รู้จักไหม ท้าวจตุโลกบาลจตุรเทพ รู้จักไหม มีสี่องค์ ใครบ้าง หนึ่งท้าวเวสสวรรณ สอง ท้าววิรุฬหกท้าวเวสสวรรณนี่ปกครองยักษ์ ท้าววิรุฬหกปกครองครุฑท้าววิรูปักษ์ปกครองนาค แล้วก็ท้าวทศรถ ปกครอง วิทยาธรคนทันกุมพันธ์ เรียกมาเลย ท้าวสี่องค์นี่ก็ถ้าจะให้เล่านี่ก็โหเยอะเลยนะ แต่เอาเรื่องนี้ก่อนนะ มีรับสั่ง ท้าวทั้งสี่ ไป ดูแล นกให้ไม่ใช่ให้ไปคุ้มครอง ทิศทั้งสี่อ่ะ บริเวณรอบกุฏิของสามเณร ไล่นกกาออกไปให้หมด อย่าให้มีแม้แต่ลม อย่าให้มีแม้แต่เสียงใบไม้ ให้เงียบที่สุดเท่าที่จะเงียบได้ เพราะต้องการสร้างอากาศโลก รอบๆของสามเณรบัณฑิตให้เงียบสงบที่สุด
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม